สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เวลาทำอะไรเธอไม่ได้ เผยภาพล่าสุด ติ๊ก กัญญารัตน์ นางเอกในดวงใจตลอดกาล ในวัย สี่สิบสาม ปี สำหรับแฟนละครยุคเก่า คงไม่มีใครไม่รู้จักละครดังสุดฮิต ผู้กองยอดรัก ในเวอร์ชั่นของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ กับนางเอกสาว ติ๊ก กัญญารัตน์ จิรรัชกิจ ที่หลายคนติดกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง จนคนหลงรักไอ้พันกันทั้งประเทศหลังจากนั้นทั้งคู่ยังมีผลงานในวงการเรื่อยมา แต่ช่วงหลังทางด้านติ๊กก็ไม่ค่อยรับงานละคร จนแฟนๆบ่นคิดถึงว่าติ๊กหายไปไหนกัน ติ๊กเป็นทูตสันถวไมตรีของประเทศญี่ปุ่น จากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวชาวไทยให้แก่ประเทศดังกล่าว ติ๊กในวัย สี่สิบสาม กะรัตยังคงจัดรายการเซย์ไฮ แต่ไม่รับงานละคร จึงไม่ค่อยได้เห็นเธอเท่าไหร่นัก ถึงแม้ปัจจุบันจะอายุเข้าหลักสี่แล้ว แต่ความสวยของเธอก็ยังคงออร่าปังๆมากๆ เรียกได้ว่าเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก สยามนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ